รู้หรือไม่ว่า อาหารแมวที่เราเห็นบนชั้นวางทุกห้าง มันมีความเป็นมายังไงบ้าง สองน่ารักน่ารักที่เจ้านายเราชอบ แต่ถ้าเราปวดหัว มันไม่ได้โผล่มาจากอากาศ วันนี้เราจะพาไปเปิดโลกแบรนด์อาหารแมว พร้อมเกล็ดสนุกสนุกแบบที่แม้แต่แมวก็ยังเผลออุทานว่า
แมวจริงดิ
สิบ แบรนด์อาหารแมวขายดีในไทย หนึ่ง มีโอ แบรนด์ไทยที่น่าจะคุ้นหูที่สุด มีโอ เป็นของ Perfect Companion Group ในเครือ ซี พี ที่เห็นชื่อบ่อยๆในซูเปอร์ มีทั้งอาหารเม็ด เปียก ขนมแมวเลีย ครบสำหรับทุกวัย ตั้งแต่ลูกแมวจนถึงแมววัยชรา ราคาน่ารัก หาซื้อง่าย เป็นตัวเลือกยอดฮิตของสายประหยัดที่ยังอยากได้สูตรครบถ้วน สอง Smartheart ยังอยู่ในเครือ พี ซี จี เช่นกัน แบรนด์นี้เน้นความคุ้มค่า มีหลายสูตร ทั้งสูตรลูกแมว และสูตรเฉพาะสำหรับแมวบ้านที่อยากได้สารอาหารครบในราคาประหยัด สาม พรามี่ แบรนด์อาหารแมวจากบริษัทชอพิงในไทย ที่มาแรงด้วยสูตรพรีเมียม กลิ่นหอม วัตถุดิบเกรดดี ไม่มีสารกันเสีย มีทั้งเม็ด เปียก และขนมครบ แมวสายกินยากมักติดใจ แพ็กเกจดูดีน่ารัก เหมาะกับทาสที่เน้นสุขภาพน้องแบบจริงจัง สี่ Cat Enjoy อีกหนึ่งแบรนด์จากเบทาโกรที่เน้นอาหารแมวรสชาติดี สูตรหลากหลาย ทั้งทูน่า แซลมอน หรือสูตรบำรุงขน เหมาะกับแมวที่เบื่อรสเดิมๆ อยากลองอะไรใหม่ๆ
ก็ถ้าให้มันกินทั้งหมดนี้ในทุกๆวันนะมันต้องไม่ไหวหรอกเพราะไม่บ้างอะไรบ้าง
ห้า Perfecta ยังอยู่ในเครือเบทาโกรเหมือนกัน แต่ยกระดับขึ้นมาเป็นสายพรีเมียม เน้นโภชนาการลึกขึ้น ใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง เหมาะกับแมวที่ต้องการบำรุงเป็นพิเศษ
ใช่แล้วค่ะ เดียนนะนะอยากได้สูตรที่มันพรีเมียมเหมาะกับเดียนนะคะ
หก คานิว่า แบรนด์ในเครือ พี ซี จี เหมือนกับ มีโอ และ Smartheart แต่หน้าตาดูทันสมัยกว่า มีทั้งอาหารเม็ด และอาหารเปียกให้เลือกหลายสูตร กลิ่นหอม รสชาติเข้มข้น เป็นตัวเลือกใหม่ที่กำลังมาแรงในหมู่ทาสแมว ที่อยากลองของอร่อยให้เจ้านาย เจ็ด ฟริสกี้ แบรนด์น้องของเฟลิกซ์จากเนสเล่เช่นกัน ราคาถูกลงหน่อย มีทั้งอาหารเม็ด เปียก และขนมแมว มีรสหลากหลาย เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มลองให้แมวรับประทาน แปด พูริน่าวัน สายโภชนาการครบถ้วน ต้องรู้จักแบรนด์นี้ สูตรเฉพาะทางเยอะมาก เช่นแมวในบ้าน ลดก้อนขน เสริมภูมิคุ้มกัน เป็นแบรนด์ที่แมวสุขภาพดีหลายตัวเลือกกิน เก้า Whiskas ชื่อคุ้นหูที่คนรักแมวแทบทุกคนเคยซื้อมาลอง แต่รู้ไหมว่า Whiskas อยู่ในเครือ Mars Incorporated ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับขนม เอ็ม แอนด์ เอ็ม และ Snickers สิบ Royal Canin แม้จะมีต้นกำเนิดจากฝรั่งเศส แต่ตอนนี้ก็อยู่ในเครือ Mars เช่นกัน จุดเด่นคือมีสูตรเฉพาะพันธุ์เช่น เปอร์เซีย เมนคูน บริติช หรือแม้แต่สูตรสำหรับแมวป่วย แมวทำหมัน แมวขนร่วงก็มี ใครมีสูตรลับสุดโปรดของเจ้านาย มาแชร์กันในคอมเมนต์เลย